กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OSAPTV อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะมาเล่นเกม RaidLand นะครับ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะครับ จะเป็นเกมแนวต่อสู้ไอช่วงยุคโบราณน่ะที่ใช้ดาบใช้ธนูยิงอ่ะโอเคครับ ไปลุยกันเลยผมน่าจะดูออกไม่ต้องอธิบายมากนะ ดูเอาแล้วกันนะผมว่ามันเป็นเกมประมาณไหน ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาเล่นกันเลยเราลดเสียงก่อน นี่ครับ ก่อนที่เราจะลงแมปแล้วก็สามารถเรียกได้ จะมีมีสามทีมนะครับ เอ่อนี่นักดาบ มีโล่ด้วย นี่ก็เป็นขวานมะนี่ก็ธนู แล้วก็ไปจอยกับเขาเลย โอเค มาแล้วครับ อันนี้ เราเลือกเป็นธนูมานะครับ ธนูนี่ที่ผมเล่นมารู้สึกว่ามัน <laughs> ยิงยิงยากอยู่นะเล็งยาก แต่แล้วแต่คนนะนะ ถ้าคนเชี่ยวชาญก็น่าจะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นแบบๆเอ้าอยู่นี่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โดน เฮ้ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห <laughs> โดนตุ๋ยหงายท้องเลย <laughs> เฮ้ย เอาเอาขึ้นยังไงวะ ไม่ขึ้นก็ได้ เฮ้ยโหไม่โดนเลย เฮ้ย โดน ไม่โดน โอ้ย ไม่โดน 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 เฮ้ย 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 ไม่โดน เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย โอ้เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวเออเฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย เราก็จะตายว่ะ <laughs> เฮ้ย โอเค เราจะเรียกเป็นอาชีพใหม่นะ กำลังไปครับเพื่อน กำลังไป เฮ้ย ยังไง เฮ้ย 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 โอ้โห เราก็เจ็บว่ะ แลกกันคนละที่ คนละที เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน มั่วตัวกันหมดแล้ว โอ้โหได้แล้วได้คิว เฮ้ย ข้างหลังมา ข้างหลังมา เออ <laughs> กำลังจะคว้างใส่เขาพอดีเลย เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเค จะหมดเวลาแล้ว ทีมเราชนะ วู้ victory โห เราได้แค่คิวเดียวเอง ไม่เอาไม่เอาไม่ นี่ ชอด เดินดิเพื่อน โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไม skill มันน่ากลัวจังวะหรืออะไรยังไง โอ้ไม่โดน เฮ้ยทำไมเลือดเราเหลือหน่อยเดียวเฮ้ย โอ้ยนี่ skin skin มี skin อันนี้มี skin เออ <laughs> เจอของแข็งเขาแล้ว โอ้โหดู step กัน จุกดิหลบอย่างเทพอ่ะเมื่อกี้อ่ะนี่ไงเฮ้ย เพื่อนมันอยู่ไหนเมื่อกี้โอ้ยเรียบร้อย เมฟครับเมฟ นี่ครับเราสามารถชาร์จแล้วก็ขว้างซะได้เลย เฮ้ยเอา เอ้ยโอ้ยไม่โดน <laughs> ไม่เห็นเลยมันอยู่ไหนวะ สู้กันในเงามืดอะ ง้างนานแล้วเนี่ย <laughs> ง้างจนกล้ามจะฉีกแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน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  นี่ มันทอ โยนไปแล้วก็สามารถเรียกกลับขึ้นมาได้เฮ้ยเฮ้ยขโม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 ย เอ้ยโอ้โหมันกระโดดหลบได้โอ้อย่างเทพอ่ะเมื่อกี้เห็นไหม เอ้ยไม่โดน โอ้โหดูดูดู <laughs> โดนธนูตุยจนได้เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงหนึ่งตัวเฮ้ยตัวนี้โอ้ได้คิวตัวนี้ตัวนี้เย็นเอ๋อตัวนี้เย็นเอ๋อ นี่ไงนี่ไง เออเฮ้ยโอ้ไม่ตาย โอเคได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย ต่างคนต่างง้างอ่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยข้างบนข้างบน เออเฮ้ยเอ้าโอ้โหไม่ตายเหรอต้องโดนขนาดไหนวะน่ะ เทพเจ้าเลยนะ เออ ระดับเทพเจ้าแล้วนะ โดนโอ้ยไม่โดน เฮ้ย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  กระโดดได้แล้วกระโดดได้เหมือนกันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยวู้ ได้คิวอีกแล้ว สองคิวแล้วครับสองคิวแล้วครับ assist สองนะครับ assist ก็สองคิว ได้สองคิวแล้ว <laughs> ด่านนี้มืดเฮ้ยตัวนี้กำลังง้าง ตุย เออเฮ้ยโอ้ไม่ตาย มึงใส่เกราะ เวลไหนวะเออเฮ้ยเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเราแอบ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  เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออได้คิวเฮ้ยได้คิวแล้วเออ เฮ้ย เฮ้ย ใครชนะ ใครชนะ เฮ้ย จะบอกนะ ฝั่งมันหมดอะ หรือฝั่งเรา ฝั่งเราไม่เก็บถุงเลยอะถุงเหรียญเลยอะที่แต่ฝั่งเขาเก็บอะอันนี้ข้าเอาคิวอย่างเดียวเลย ไม่ได้สนใจถุงเหรียญเลย <laughs> เขาก็ชนะไปครับ เราก็แพ้ไป เกมก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ผมก็จะหาเกมแนวนี้นะมาเล่นนะ โดยส่วนตัวผมก็ชอบเกมแบบประมาณนี้นะไงครับ แนวแบบ Battle หรือ Battle Royale อะไรประมาณนี้ครับ คือเกิดมาก็ใส่กันเลย แล้วก็ฆ่ากันจบเกมอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมรักทุกคนเหมือนเดิมครับผม <laughs> ทำคลิปลงแต่ละวันนี่ดูยอดวิวแต่ละทีเนี่ยโอ้โห <laughs> แทบล่องอ่ะ แต่ก็จะสู้นะครับ จะทำเต็มที่ครับผม ไม่รู้ผลมันจะมาออกมายังไงก็ก็จะสู้สู้ๆนะครับ นี่ครับ ก็จะสู้ๆนะครับ ก็จะสู้ๆนะครับ <laughs> ถ้าสู้คนเดียวก็ไม่ไหวนะ ถ้าแบบนี้เห็นไหม เห็นไหม ถ้าสู้คนเดียวก็ไม่ไหวนะ ต้องมีทุกคนช่วยให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ <laughs> ถึงจะผ่านมันไปได้ด้วยดี โอ้ย ไหนไหนอยู่ไหน อ๋อเรียบร้อยแล้วเหรอ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย มา สองหนึ่งก็ได้มา สองหนึ่งก็ได้มา โอ้โห เฮ้ย โอเค เพื่อนเรามาช่วยได้สอง โอ้โห ไอ้นี่มันยิงยังไงวะ double kill เลยเมื่อกี้เห็นไหม อยู่ไหนวะไอ้คนที่มันเก็บถุงเงินน่ะ เราต้องไปตามล่าไอ้ตัวนั้นนะ ไม่งั้นเราก็ไม่ชนะมันนะ เฮ้ย ข้างล่างใช่ปะ เฮ้ย เพื่อนมันมาเก็บไปแล้วว่ะ เฮ้ย เอ้ย มา โอ้โห <laughs> เฮ้ย เรามาคนเดียว อ๋อ อะไร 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 ไอ้นี้ใช่ไหมที่มันเอาถุงไปอ่ะ เนี่ย ลูกค้าไอ้เนี้ย โห ทีเดียว อีกทีเดียว อีกทีเดียว เฮ้ย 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 เรา เราก็จะวูบ เราก็จะวูบ เฮ้ย เวลาก็จะหมดแล้ว เร็ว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  เอ้า เน็ตวูบ เน็ตวูบเหรอ เฮ้ย อะไรวะ <laughs> เน็ตวูบเหรอ โอเคครับผม เมื่อกี้หลุดนะครับ <laughs> ต่อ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  เฮ้ย กำลังไหลลื่นเลย โอเค เราอยู่ทีมเลสนะครับ ทีมสีแดง Attack เฮ้ยมาแล้ว โอ้จะมาเล่นระยะประชิดเหรอได้นะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยโคตรโหดกระโดดยิงเหรอ จะฟันกระโดดไหมนะวันนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเก็บถุงว่ะ โอเคเราได้มาถุงนึง เฮ้ย เฮ้ยมีตัว โอ้โหสองครั้งสองครั้งครับเก็บไปครับเก็บอยู่นะเก็บอยู่นะครับเมื่อกี้เก็บก็เก็บอยู่นะ เมื่อกี้ก็เก็บอยู่นะเก็บยิงเฮ้ย เดี๋ยวจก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  ยิงไม่โดนหรอกนะครับ เฮ้ยเออ เฮ้ยพูดไม่ขาดคำเลยเฮ้ย เฮ้ยปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มัวสู้กันไปหมดเลย เฮ้ย ไม่ใช่เพื่อน หลอนหลอนหลอน เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บจกจกจกเออ เรามาแค่คนเดียวมาแค่คนเดียวมาแค่คนเดียวเรียบร้อยได้หนึ่งคิว ได้หนึ่งคิว กลัวที่ไหนล่ะครับ โอ้ ทีมนี้มีแต่ เอ่อ hunter หมดเลยอ่ะ มีแต่ มือยิงธนูหมดเลย เฮ้ยหนีหนึ่งทีได้หนึ่งทีได้หนึ่งที ฮึบ หนีครับโอ้โห เฮ้ยโอเคเฮ้ยเฮ้ยเราได้ เราได้ตัวที่มันเก็บไป เออหืมหืม เออ โอ้โหโดนกันคืนเลย เฮ้ยเพื่อนเราเก็บได้ไหมเมื่อกี้ เห็นไหม <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน โอเคทีทีเรายังนำอยู่ เราได้ห้าถุงแล้วนะครับ เฮ้ยมันก็ได้ห้าวะ เพื่อนกำลังไปช่วยเพื่อนกำลังไปช่วยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไอตัวนี้ใช่ไหมที่มันยิงเราเมื่อกี้ เดี๋ยวขอมาลองกันหน่อยไหม ขอมาลองใหม่สิเอ้าเอ้า เฮ้ยตัวตั้งแต่ว่าไหร่วะเลือดครึ่งหลอดเฉยเลย บ้าเอ้ย เฮ้ยโอ้โดนเขานำไปแล้ว ก็อาจจะแพ้อีกตามเคยนะโอ้ ได้แค่ห้าสิบวิเอง เฮ้ย ไม่ได้เลย defeat อ่า shot attack ฮึบนี่โอ้ยเหมือนทาซานเลยเฮ้ย เออเฮ้ยมาแอบอยู่ตรงนี้เฮ้ยโอ้โหเลยหน่อยเดียวเฮ้ยได้คิวอะได้คิวได้คิวได้คิว เฮ้ย ล่าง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  เฮ้ย warrior เฮ้ยเฮ้ยมันจุกเหรอเฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยหายไปใน พริบตา เฮ้ยอะไรวะเอ้า ใครยิง ใครยิงเฮ้ยโอ้ มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เห็นเลยโอ้โห อย่างกับนินจา เดินอยู่เฉยๆวูบ <laughs> เฮ้ยโอ้โหตรงนี้ใส่กันนัวเลย เออเออเฮ้ยโดนฟันหนึ่งทีฟันโดนหนึ่งที ตามตามตามเพื่อน อุ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเฮ้ยเราได้เราได้โอเคโอเคเราได้เราได้ เฮ้ยเฮ้ยเรานำแล้วว่ะ โหเฮ้ย ไปแล้วเลย โอเคผมเมื่อกี้หลุดอีกแล้วแอมเมมกล้องเต็มนะครับ <laughs> อีกสักแมปอีกสักแมปมา อะไรเพื่อนนำเลย อีกกันหนึ่งอ่าเฮ้ย ยังไม่หมดเฮ้ยเอ้ย <laughs> โอ้โหกำลังจะลงไปเก็บเมื่อกี้อะ ถึงกับล่วงเลยเฮ้ย ฮึบ เฮ้ยโอ้โหเห็นแต่ลูกธนูเฮ้ยปั๊บโอ้โหอย่างงี้ มันดังบู๊เลยเมื่อกี้อ่ะเออ เป็นมวยจังวะเป็นงานจังวะ ข้าบาน กูไปขึ้นก็ได้วะ เฮ้ย เออ โดนไหมเมื่อกี้ โดนจะหน่อยนึง เอ้า เฮ้ยมันฟันแรงกว่าเราเหรอวะ น่าเป็นขวานนะเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห เฮ้ย แต่มีตัวมันฟอกกล่องด้วยวะ ไอตัวนี้เหรอมันฟันเราเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยอีกครั้งเดียว มึงอีกครั้งเดียวมึงเออนี่หลังแค่ได้แล้ววู้ วู้วู้วู้เก็บเลยเก็บเลยโอ้โหได้เก้าเลยได้เก้าแล้ว เหลือแค่แปดธนูวิ่งผ่านนี่ถึงกับวูบเลยเนี่ย <laughs> ไม่ต้องโดนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เออ โดนบอดยิงตาย <laughs> เฮ้ย สงสัยจะแพ้อีกแล้ว นี่ไงตัวที่มันได้อะ เราต้องตามมัน <laughs> ทำไมมันมาได้ตอนใกล้จะหมดเวลาอย่างนี้ทุกครั้งเลยวะเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยอีกหน่อยเดียว เฮ้ย ครั้งเดียว สิบสามครั้งเฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยเก็บเก็บเก็บเฮ้ยเราได้ เฮ้ยสิบวิ เฮ้ยเออ เฮ้ยเพื่อนเราฆ่าได้ โอเคปะ โอ้ โอ้ย หลุดเยอะแท็บเล็ตสัตว์เอ้ย โอเค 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 เออโอเคครับผมสำหรับเกมนี้ก็ มันอยู่นะครับ รู้สึกว่าพอไม่ต้องซีเรียสนะ เล่นเอาสนุกสนุกนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ายังไงก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมรักทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย